ในวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map Rise Animal map ของคนไทยที่ว่ามาแรงที่สุดณตอนนี้ มีทั้งการจับสัตว์ ขี่สัตว์ และเอาสัตว์มาอยู่ในสวนของตัวเอง แถมเอาเพื่อนๆเนี่ย มาเปตังให้ตามความชอบอีกด้วย โอ้โห นี่มี prim คุงกับกายหงิดมาด้วยนะ โอ้โห แรงเกินห้ามใจจริงๆครับสำหรับ map คนไทยที่ถูกพูดถึงกันอยู่นะตอนนี้กับ Rise Animal ครับ ซึ่งผมบอกคนดูตรงๆนะครับผมผมก็ยังไม่เคยเล่นแบบนี้ แต่เห็นคนพูดถึงกันเยอะมากๆ แล้วก็มีน้องๆทัก ไอ จี มาว่าแบบพี่ลองเล่นแบบนี้ดูสิแบบนี้มันเป็นแบบคนไทยนะพี่แบบคนเล่นเยอะมากเลย ซึ่งตอนนี้ครับคนเล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนเลยมี visit ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านคนเลยครับโอ้โหเอาจริงๆก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แต่ผมบอกคนดูก่อนเลยว่าผมเนี่ยมาเล่นแบบนี้ครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในแบบนี้ด้วยกัน แต่มันจะยากอะไรวะ ก็แค่เกม Roblox ทั่วไป มันก็คงจะแบบเข้าใจง่ายๆ เล่นง่ายๆนั่นแหละ ดูจากภาพโปรโมทแล้วก็น่าจะเป็นแนวแบบเลี้ยงสัตว์จับสัตว์อะไรแบบนี้ป่ะ เอ๊ะ แต่มีขี่สัตว์ด้วยเหรอ มีว่ายน้ำด้วยเหรอ เอ๊ะแปลกๆหน่อยๆละ อ่ะแต่เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าในตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับผมไป let's go ลุยกันเลยครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ใน ไอ ดี ของผมแดงแชงคูดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ พอดี ไอ ดี นู้นนะครับผมทำการจ้างฟาร์มอยู่เพราะฉะนั้นก็มาเล่น ไอ ดี นี้สลับสลับกันไปนะคนดู มาถึงได้รับเงิน หนึ่งจุดสอง เค เลยเหรอ ขออนุญาตรับก่อนเลยละกัน Tutorial by Animal Food อ๋อ มาถึงเขาให้เรา ฮะนี่กูเข้ามา กูเจอสวนสัตว์ของใครวะเนี่ย โอ้โห กอกอยติดสถานะ Spooky Rainy Ocean Sunset Hunted ฮะ Jack O'Lantern เฮ้ยทำไมสถานะมันเยอะจังวะ โอ้ แต่มันเป็น feel เหมือน Grow a Garden เลยปะมีแบบเป็นสวนแล้วก็มีแบบสัตว์อยู่ข้างใน ก็คือเอาง่ายๆ เปลี่ยนจากพืชเป็นสัตว์ โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมป่ะผมเดานะ Welcome Moto there with a hunted waiter เป็นเหมือนกับสถานะที่มันเอาไว้ติดกับไอตัวสัตว์หรือเปล่า อ่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการ power ใช้ล่ะ อูยังไม่พอครับ คือเราต้องยัดให้มันเต็ม ห้าร้อยเหรอ แล้วเราต้องเอาอะไรยัดอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอายัดเราก็จ่าย ห้าร้อยเนี่ย คือถ้าเราจ่ายตังค์จะต้องเป็น สองร้อยห้าสิบคูณสองก็จะเป็น สี่ร้อยหกสิบเก้า
โอ้โห เก้าร้อยเลยเหรอ
และตรงนี้มีอะไรบ้างครับ มี Rosso มี Food มี Animal and Sale อ่ะเดี๋ยวเราทำตาม tutorial ก่อนเลยแล้วกันครับ Food ครับ ขอซื้อหน่อยครับผม ขอซื้อหน่อยครับ อ่า มีรวงข้าว มีเอ่อข้าวโพด pumpkin นะครับ แครอททำอะไรได้บ้างไม่รู้ซื้อไว้ก่อนครับเอาตังค์ไม่พอเอาแค่นี้ก่อนละกัน กับสวนครับ <gasps> สวนกูมีควายอยู่ตัวหนึ่งได้ไงวะ น้องชื่อน้องโคด้าอ่าน้อง buffalo ของเรา โอเค เราต้องทำไงครับ ต้องใส่อาหารให้มัน feed ใช่ไหม full feed อ่า พอเติมอาหารให้มันเสร็จแล้วไงต่อ please play left side อ่ะครับผมเล่นด้านซ้ายถูกไหมฮะ อ่ะลองเล่นดูครับผม map คืออะไร map savanna jungle ocean คืออะไรครับเนี่ย แต่ไม่รู้ทำตามที่มันบอกไว้ก่อน กด select ก่อนเลยครับ ก็ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห แม่งชัดเจนจัด <laughs> คือผมจะบอกว่า ผมเห็นภาพนี้ปุ๊บ ในหัวผมนะ เอ๊ะ มันเอ๊ะขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันเหมือนกับ ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมไปญี่ปุ่นกับเดอะแก๊งมา ผมจะมีอยู่เกมหนึ่งเว้ยติดมือถือที่เป็นเกมออฟไลน์เอาไว้เล่นแบบ เล่นระหว่างรอที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ ซึ่งเกมนั้นคือเกมนี้เว้ย สแตมป์เห็นไหมเห็นไหมโฟกัสไหม Stamp Road เว้ยคนดู คือเกมเนี้ยมันคือเกมแนวแบบ จับสัตว์ มันเป็นแบบจับสัตว์เข้ามาอยู่ในสวนสัตว์ แล้วก็เหมือนกับมีคนมาเยี่ยมชม ก็จะได้ตังค์อะไรแบบนี้ เปิดสวนสัตว์หาตังค์จับสัตว์ใหม่ๆมายัด อัปเกรดสวนสัตว์ ก็คือเป็นคอนเซปต์แบบนี้เลย อาจจะได้ inspiration มาก็ได้คนดูเนี่ยแต่ว่าคือเราชัดเจนเลยว่าเราห้ามชนต้นไม้ ห้ามชนหินเหมือนเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องห้ามชนสัตว์ด้วยหรือเปล่าอ่ะผมผมลองวิ่งไปชนสัตว์หน่อยได้ไหมผมลองวิ่งไปชนสัตว์หน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองกระโดดดูก่อนฟึบอ่ะนี่ชนสัตว์ลองชนสัตว์ดูอ่าไม่ได้จริง ๆด้วย อันนี้คือ เหมือนเป๊ะก็ได้ ก็คือเราจะต้องจับสัตว์นะครับผมเข้าไปอยู่ในสวนสัตว์ของเรา แล้วก็น่าจะมีคนมาเยี่ยมชมปะแต่ผมยังไม่เคยเห็นช็อตเยี่ยมชมคนเลย แต่เอาเป็นว่าเราจับสัตว์ที่มันขึ้น new ไว้
แล้วกูก็ตายไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เราจับสัตว์ที่มันขึ้น new ก่อนครับคนดู เพราะว่าสัตว์บางตัวเรายังไม่มีนะฮะอ๋อแล้วก็หัวจะโอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนเป๊ะเลยวะ <laughs> แล้วมี combo ขึ้นข้างๆด้วยอ๋อถ้าคือถ้าเกิดเรากระโดดต่อต่อต่อกันมันจะเป็น combo ไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็จะได้แบบอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้เราจับสัตว์ที่เรายังไม่มีก่อนดีกว่า อ่า หัวใจขึ้นเรียบร้อย อะไรอ่ะทำไมจับเสร็จแล้วมันกลับเลยวะสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเอง ต้องนี่เลย Boy Pastel Store ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plants versus. Brainrot Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ Boy Pastel Store ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ หรือเพราะมันเป็น tutorial เกมมันเลยทำให้ผมแบบกลับมาแบบนี้อ่ะแต่ลองเล่นตาม tutorial ก่อน นี่ครับวู้ วน้องหมาอะไร น่ารักกุ๊กกิ๊กกระดิ่งแมวตุงดุงตุงดุงอ่าอุ้ยแต่ผมอยากรู้ว่าสัตว์ในเกมนี้มีความสามารถหรือเปล่าคือมันควรจะมีปะ อุ้ยมีจริงด้วยทุกๆสิบนาทีครับ This animal will produce ห้า wheat อุ๊ โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ต้องต้องฟูเลยต้องเติมอาหารเข้าไปครับเพราะว่ามันจะผลิตข้าวให้เราครับแล้วม้าลายล่ะทุกๆสิบนาทีครับ will produce เจ็ด wheat ว้าวคือผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวเกมมันเป็นยังไงเอาง่ายๆครับจับสัตว์เข้ามาอยู่ในสวนสัตว์เราเลี้ยงสัตว์นะครับผมแล้วสัตว์มันก็จะให้ผลผลิตกับเราแต่เดี๋ยวเราลองดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะด้านซ้าย Index คือโอ้เป็นสัตว์ครับก็มีตั้งแต่ Basic Rare Epic Legendary Rainbow แล้วก็ Shiny ฮะแล้วก็มี Exclusive ด้วย ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะมีเพื่อนในเกม ของ Roblox แวะมาชมแบบนี้เหรอ <laughs> โอเคผมรู้แล้วโอ้ยถ้าเกิดผมไปเล่น ไอ ดี นู้นนะก็จะมีพี่ปิมมีกายหงิดแวะมาชมสวน เดี๋ยวพอผมอัดเสร็จแล้วผมลองไปเล่นไอดีนู้นแล้วเดี๋ยวลองเอาฉากแบบพี่ปิมกับกายมาให้ดูแล้วกันเวลาพี่ปิมกับกายมาสวนผมอะแล้วจะให้ตังค์เท่าไหร่ โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ Jack-o'-lantern spawn Jack-o'-lantern spawn อะไรครับเนี่ยนี่คือตัวอะไร Show me spooky where ฮะเราใช้ spooky ในการซื้อเหรออุ้ยหืมหนึ่งหมื่นสอง spooky แล้ว spooky หาจากไหนอะ Bone Rattle แล้วก็ Skeleton House Exclusive map แม่งมีอะไรให้ทำเยอะเลยว่ะโอ้อันนี้แล้วมาเป็นระยะเวลาด้วยโอ้แสดงว่าตัวเนี้ย Jack-o'-lantern เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แบบ rare มากๆเลย Rattle คือ แส้จับสัตว์อ่า ใช้เพชรในการซื้อแล้วเพชรเราหาจากไหนอะน่าจะหาจากในเกมไหมอะแต่ไหนๆก็ไหนๆละเราลองสุ่มดูว่าเราจะได้เลยดิ ควักปัญญาอ่อนชิบหาย Animal นี่คือนี่เราซื้อสัตว์ได้เหรอแล้วเราจะมีจับสัตว์ไปทำไมอะ Animal has not been deserved คือเราต้องเจอสัตว์เหล่านี้ก่อนเราถึงจะมาซื้อสัตว์เพิ่มได้เนี่ยตอนนี้ผมเจอม้าลายกับควายไปแล้วนะครับผมเราถึงจะมาซื้อได้นะครับโดยใช้เงินเกมแต่ถ้าเกิดสมมุติเราแบบอยากซื้ออู้ไม่ได้ด้วยต้องเจอก่อนครับถึงซื้อได้และ sell นี่ก็คือเป็นการ sell ของปกติเนาะอ่ะไหนดู quest ด้านซ้ายดิครับอ่ะรับให้หมดครับคืออันนี้ก็น่าจะเป็นการทำ quest เพื่อรับเพชรนะคนดูได้เพชรมาก็ไปสุ่มรัสโซนะฮะแล้ว reset quest นี่คืออะไรวะอ๋อน่าจะแบบถ้าทำ quest เสร็จแล้วไม่สามารถทำต่อได้ต้องรออีกหนึ่งวันอย่างนี้ป่ะอุ้ยเอาจริงก็แอบแบบกันไว้คนเฟ้อเหมือนกันนะเนี่ยเออใช้ได้ใช้ได้แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่านะ เรามาเล่นอะเราไม่ shop มันก็คงจะไม่ได้ไปดูใน store หน่อยดีกว่าอุ้ย เฮ้ยแม่งล่อตาล่อใจเลยว่ะ Forever Pack อันนี้เหมือนกับ Grow Garden เลยครับก็คือเราจ่ายแล้วก็ไปลุ้นของด้านหน้าว่ามีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง ก็ลองสักหน่อยละกันเผื่อจะได้เก้า Robux ขนมซื้อปูไทยไปเลยฮะ อันนี้เรียกว่าเกลืออีกสักสองรอบเพื่อจะได้ของดี ไอ้นี่ก็เรียกว่าเกลืออีกสักหนึ่งรอบเพื่อเป็นการการันตีว่ากูเกลือจริง ควายปัญญาอ่อนแม่งเอ้ยผียังหลอกกูไม่พอกูต้องมาโดนหลอกในเกมอีกกูเหลือเชื่อจากขนมปูไทยกลายเป็นยาสีฟันแล้วสามสิบเก้า Robux แล้วคนดูแม่งเอ้ยกูโดนแดกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองร้อย Robux แล้วมั้งเนี่ยมึงจะไม่ให้กูอะไรจริงๆหรอโอ้โหคนดูมันใจร้ายเกินไปหรือเปล่าห้าสิบ Robux เข้าไปแล้วขอสักอันได้ไหม สักอันได้ไหม มาแล้วดราก้อนลุกโอ้โหมาแล้วครับรอสโซ่ของเราขออนุญาตจ่ายเลยละกันอันเดียวพอจบหมดแล้วหมดแล้วเราเราเราไม่มีอะไรที่ต้องหาเพิ่มแล้วอันนี้คือสิ่งที่น่าจะดีที่สุดที่เราหาได้ขออนุญาตนะดูในรอสโซ่หน่อย ว้าวโอ้ my gosh legendary ขออนุญาต equip เลยละกันส่วนอันนี้อันนี้ขายได้ไหม ขายได้ไหมเอาขายได้ ย่าลอสโซ่มีอันเดียวก็พอละ ไหนดูอันอื่นซิมีอะไรอีกไหม Halloween set Jack-o'-lantern ห้าเปอร์เซ็นต์กอกอย สิบเปอร์เซ็นต์ ghost ยี่สิบ ทารันทูรายี่สิบและ clown สี่สิบห้า หรือว่าเราก็แค่ใช้เงินแก้ปัญหาว่าคนดู มาแล้วถ้ามันจะไม่ซื้อมันจะไม่อุดหนุนมันก็ไม่ใช่เอฟ Pongpitak แล้วจะดันไปเลยเฮ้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 ยมึงให้กูลุ้นหน่อยได้ไหมมึงให้กูลุ้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไม่ให้กูเปิดเอง โอ้โห Jack-o'-lantern ไม่ออกเลย นี่กากอยมาแล้วครับผมกากอยน้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กิโลทำไมมึงเบาจังวะอ่ะลงให้หมดครับสัตว์ที่เราได้มาโอ้โหเอาแล้วคุณดูไอเอฟมันมาแล้วไงมันเริ่มแล้วไงสวนสัตว์มันเริ่มใหญ่โตโมโหระทึกอ่ะมันเริ่มแบบกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะหัวแถวมันเริ่มมาแล้วไงโหแล้วกากอยอ่ะมันเป็นระดับแบบระดับสีแดงอ่ะแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆแน่เลยขออนุญาตดู skill หน่อย เสกพืชห้าสิบอันเพิ่มเลเวลสัตว์ในสวนหรืออะไรเอามาเลย Nothing อ้าวไอ้ที่นี่ก็ nothing อ้าวไอ้ที่นี่ก็ nothing ไม่มีเลยเลย <laughs> เอ้ยแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบ map ที่เพิ่งเข้ามาใหม่มันอาจจะยังแบบไม่ยัด skill มาเยอะหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมแบบช่วยสุดแล้วนะผมช่วยสุดแล้วนะแต่เขาไม่ได้จ้างผมโปรโมทนะผมไม่ได้รู้จักเจ้าของ map ด้วยแต่คือกูพยายามมองโลกในแง่ดีอะ
ดีก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ระดับดีเจนแต่ไม่มี skill
โทษทีเสียงในหัวดังไปหน่อย อันนี้ brainrot เหรอเฮ้ย map ชิ้นนี้มี brainrot ด้วยเหรอวะเฟี้ยวว่ะอยากได้อยากได้อยากโดนงั้นก็ต้องซื้อ ขอแบบ rainbow ได้ไหมตุงตุงตุงซาฮูล่ากับ ตาลาเลโลตาลาล่า มาครบเลยว้าวใช่ป่าวะใช่ป่าวะกูดูถูกปะวะกูดูถูกปะวะได้โอ๊ตได้ครบเลยครับได้ตุงตุงแล้วก็ตัวนี้ครับนี่ฮะชิมปานินี่เอ้ยก็ดูอันนี้ไม่เกลือแต่มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ถือว่าดวงดีขนาดนั้นปะวะ อ่ะแต่ลงมาก่อนครับมีอะไรตัวดีๆก็ลงมาก่อนโอ้โหมาแป๊บเดียวอ่ะสวนสัตว์แม่งเหมือนตุงตุงตุงซาฮูล่าบานานิโนบาตินี่ชิมปานินี่อ่ะ แต่ว่าหม้อ Witch Cauldron เนี่ยคือเราต้องยัดสัตว์เข้าไปปะขอลองได้ไหม ฟับ โอ้ ห้าแต้มนี่กูต้องยัดจนพอแสดงว่าอันเนี้ยเราต้องร่วมกันทำทั้งเซิร์ฟปะแต่ถ้าเกิดผมจ่ายเนี่ยทั้งเซิร์ฟมันก็จะได้แต่ผมจ่ายคนเดียวอะแปดร้อย Robux อะผมจะจ่ายทำไมอะคนดูถูกปะมันไม่คู่ควรอะมันไม่ควรมันไม่ดีมันไม่งามเพราะฉะนั้น อุ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แพ็คนี้ต้องซื้อคนดูแพ็คนี้คือแพ็คที่เราแบบได้อาหารมาเยอะมากคือตอนเนี้ยเราขาดอาหารเว้ยเราขาดอาหารเยอะมากเราตังไม่พอครับเราต้องซื้อเลยครับแล้วเราก็ใส่อาหารแบบให้กับตัวที่ผลิตของให้เราก่อนซึ่งตัวที่ผลิตของให้เราเนี่ยจะเป็น buffalo ครับตัวนี้ฮะแล้วก็เอาตัวใหญ่ๆที่แบบเป็นตัว rare ๆนะครับผมยัดอาหารเข้าไปส่วนตัวอื่นไม่ต้องมีแดกครับก็ปล่อยแม่งแห้งไปนะครับผมคือสวนสัตว์เราเน้นแบบสัตว์ใหญ่ๆนะคนดูโอเคคนดูตอนนี้สวนสัตว์เราน่าจะแบบอัปเกรดมาไกลมากๆแล้วแล้วมันถึงเวลาแล้วที่เอฟมันจะไปออกล่าต่อคนดูผมบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยถ้าเล่นในมือถือไอเกมรถอะไรสักอย่างที่ผมโชว์ให้คนดูดูเมื่อกี้ผมเล่นไปอ่ะความไกลที่ผมเคยอยู่ได้สูงสุดอ่ะเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นคนดูครับผมจะทำให้ดูเองว่าที่หนึ่งในเซิร์ฟเนี้ย แปดพัน ไอเอฟจะเอาให้เกินหมื่นให้ดู สัตว์ใหม่ของเรา speed ไม่ต่ำเลยคนดู speed แบบโอ้โหเกือบสามสิบอะงั้นเราเอาตัวนี้นะครับชิมปาดินี่บาดินี่ไปเลยลากันผมบอกกันนะครับการเล่นครั้งนี้ผมจะเล่นแบบเอ่อไม่เน้น combo นะครับเราจะเน้นจับสัตว์แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือถ้าเกิดว่ามีสัตว์ใหม่เนี่ยเราจะเปลี่ยนเลยนะครับผมแล้วก็จับสัตว์นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเอ่อเราไม่เจอสัตว์ใหม่เราจะเน้น combo ไปเรื่อยแต่ผมว่าผมมาเล่นครั้งแรกเนี่ยมันมีสัตว์ใหม่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะจับสัตว์ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาให้มันถึงสักหมื่นแล้วกันสถานะ jungle เอาหูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกทูแคนน่ารักเกินน่ารักเกินมาแล้ว มึงดูตัวกูกับนกทูแคนกูขี่นกทูแคนได้ยังไง <laughs> Walking speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ได้นะสัตว์ก็มี skill นะเนี่ย <laughs> โอเค โอเคสัตว์มี skill ครับแต่ว่ามันน่าจะมี skill แค่เป็นบางตัวอ่ะเนี่ยอย่างแมงมุมมีเอ่อนกไม่มี passive cooldown ดูแมงมุมมันจะพุ่งไปนะคนดูดูแมงมุมนะ ฟึบไปแล้วนี่เห็นไหมสัตว์บางตัวก็มี skill สัตว์บางตัวก็ไม่มี skill โอเคเข้าใจได้ผมบอกก่อนนะผมชอบเกมแนวนี้มากมันเล่นแบบเล่นได้เรื่อยๆสำหรับผมผมชอบแบบนี้ผมชอบเลยมันเพลินน่ะแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเอฟมันมันไปแล้วไง หนึ่งพัน เมตรมันกำลังจะถึงนะคนดูว่าไงอ่ะคือหมื่นเมตรมันแค่ทางผ่านปะอุ้ยน้องงูไปฮะ เราอยากได้กอริลลาคนดูเราอยากได้กอริลลาครับต้องไปหากอริลลาฮะไปฮะฮึบ combo สามไปฮะ ฮึบ โอเค แล้วกอริลล่าเสร็จกู เรียบร้อยกอริลล่าเราครับได้มาแล้วฮะเอาแล้วครับสถานะซาวาน่ามาครับซาวาน่ามาแล้วยังไงต่อยังไงต่อมีสัตว์อะไรใหม่ๆไหมมีไหมอุ้ย ชีราฟชีราฟอโรขออนุญาตนะครับผมชีราฟอโรนายคือเป้าหมายตัวถัดไปของเราจงมาอยู่ในสวนสัตว์เราซะอุ้ยแต่พอจำนวนเมตรมันเยอะขึ้นเนี่ยสัตว์เริ่มเยอะละคือเราห้ามชนทั้งสัตว์ห้ามชนทั้งสิ่งกีดขวางเพราะฉะนั้น ถ้าจะจับสัตว์จริงๆเนี่ยผมว่าแอบยากแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้จริงเราอาจจะต้องสละนะครับผมอุ้ยมาแล้วฮาโลวีน <gasps> กอกอยอ๋อไอตัวที่มันอยู่ในแพ็คมันมาใน map นี้หมดเลยนี่หว่าอ๋อแต่มันก็สุ่มเกิดอะเนาะเออจริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะเนี่ยไอสัตว์แล้วกูเติมทำไมวะและข้างขวามีค้างคาวที่เรายังไม่เคยมีครับ โอเคเดี๋ยวไว้ก่อนครับไว้ก่อนครับไปฮะกอริโลไปหมาลายไปตัวอื่นแม่งวิ่งเร็วเกินว่ะถึงปะวะถึงดิ ถึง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 ก็เฮียแล้วไอ้ หนึ่งหมื่นเมตร แค่ทางผ่าน เฮ้ย เฮ้ย เกมบั๊กหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆ สองพัน เมตรกูตายแล้วกูเกิดใหม่ล่ะว้ายอย่างนี้ไปต่อได้ผมบอกเลย คนดูเมื่อกี้เป็น acting อ่ะคนดูว่าเนียนป่ะอ่ะผมถามคนดูคำเดียวเนียนไหมคนดูเนียนบอกเนียนคือบางทีอ่ะเราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องแสดงว่าเราโง่นะครับเราต้องแสดงว่าเรากากนะครับคนดูถึงจะอินเป็นไงเป็นไงเมื่อกี้คือไม่นับนะครับเมื่อกี้คือผมผมแบบแค่ลอง test ให้คนดูดูนะครับผมเมื่อกี้ไม่นับจริงๆเรา test ให้ดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วตอนเนี้ยกูว่ากูตายอีกแล้ว ไม่ ไอ้แบงค์พวก ไอ้แบงค์พวกหัว ไอ้สัสถ้าเรากดตรงกลางเนี่ยคนดูบอกว่ากูหมาแล้วกูกากแล้ว แต่ผมไม่กดตรงกลางผมขอเริ่มใหม่แต่รอบนี้ผมเอาจริงแล้วคนดูผมเอาจริงเลยผมบอกก่อนว่าไม่ว่า footage จะนานแค่ไหนแต่หนึ่งหมื่นถึงแน่นอน take นี้ take สองไม่มี take สามให้ทีมงานตัดต่อเป็นพยานไม่มีการ mock หรืออะไรทั้งสิ้นมาเป็นกำลังใจกันด้วยกดไลค์กดแชร์มาดูว่า F Pongpitak จะถึงหมื่นหรือไม่ โอ้โหโอ้โหแล้วมันมาเป็น combo แล้วมันมาเป็น combo โอ้โห โอ้โห โอ้โหหกแล้วหกแล้วแล้วไงหกแล้วแล้วเจ็ดเจ็ดแล้วแล้วไง แปดแปดนี่ไงแล้ว combo แปดแล้วนกทูแคนมันวิ่งเร็วนกทูแคนมันวิ่งเร็วอุ้ยน้องงูตัวนี้ชอบวิ่งเร็วไปฮะน้องงูเพิ่ม speed ไปบูน ไปเวเก่งซะแล้วไอเอฟทุ่งหญ้าสวาน่าไปเวเก่งซะแล้วไงเอฟมันกระโดดเป็นสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนทาซานสไปเดอร์แมนรู้จักปะ แล้วมันไปเรื่อยๆไง นี่ไงนี่ไงแล้วมันพุ่งพุ่งแบบไม่มีใครหยุดหนึ่งหมื่นไม่ไกลเอื้อมผมบอกเลย เออกูได้เท่าไหร่เนี่ยกูได้เท่าไหร่กูได้แค่สองพันไหนดูสัตว์ดิเราได้สัตว์อะไรมาบ้างโอ้เราได้สัตว์มาเยอะมากคนดูเราได้สัตว์มาเยอะมากๆเลยไหนดูสิสัตว์ใหม่ของเรามันผลิตอะไรให้เราไหมกอริลลา nothing ควาย tiger tiger ให้เลยปะเฮ้ย อันนี้ดี น้องเสือ ผมว่าเราต้องหาสัตว์ที่มันผลิตอาหารแล้วว่ะมันต้องมันต้องมันต้องหาสัตว์ที่มันผลิตอาหารแล้วเอ่อ crocodile crocodile นี่ตามหลักแล้วมึงไม่น่าจะหากูได้นะ <gasps> Raw meat ดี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 บอกเลยว่าเราเน้นสัตว์ที่ผลิตผลผลิตได้เพราะฉะนั้นยีราฟมันมันผลิตได้เหรอไอสัตว์ตามหลักความเป็นจริงยีราฟไม่น่าได้นะผมว่าอันนี้ยีราฟไม่ได้เพราะยีราฟมันล่าเหยื่อไม่ได้ อ้าโคโค่ดีดีไอสัตว์สรุปแม่งสัตว์ทั่วไปแม่งดีกว่าตัวอื่นเยอะเลย ทั้งหมดแล้วเราก็ต้องลงตัวอ่ะตัวนี้ลงไปให้มันเต็มสิบห้า เรียบร้อยครับสวนสัตว์เอ Pongpitak โอ้ มีใครเข้ามาเต็มเลยวู้ฮู้ โอ้แต่เสียดายไม่เห็นไกกิกับปิมคุงมาเยี่ยมสวนเราอะเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์เปิดของเรานะครับโอ้ยแต่ witch count จะเต็มว่ะเฮ้ย witch count จะเต็มว่ะ หรือว่าเราก็แค่เติมเข้าไปวะมันขาดอีกแค่ร้อยร้อยห้าสิบเองนะเอฟนี่ไงยัดเข้าไปยัดเข้าไป นี่ไงนี่ไงเอฟยัดเข้าไปไปครับกอริลลา ฟึบ ว้าใกล้เต็มแล้วก็ดู น้องงูแล้วทำไมน้องงูมันอยู่นี่แต่มือกูอยู่นี่วะ <laughs> ไอสัตว์หนึ่งแต้มฟึบเต็ม มาแล้ว สถานะอะไรอ่ะ อ๋อสถานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการติด mutation value บวก หนึ่งพัน อ๋อคือมีสิทธิ์ที่สัตว์เราจะติดเอาแล้วว่า mutation ไม่ได้อยู่ในเอ่อการจับแต่ mutation มันอยู่จากตรงนี้ครับคนดูติดไหม ไอ เอฟ ขอติดสักตัวได้ไหมเฮ้ย มึงว่ากันไปปะเนี่ย Headless Horse หมาหัวขาดโอ้โหเราได้เห็นแล้วก็ดูปลาออก้า เอออยากมีบ้างนกฟีนิกซ์ Oh my god คนดูเดี๋ยวคอยดูนะ ผมบอกเลยว่า อี พี หน้าสวนสัตว์กูต้องมีขั้นต่ำเท่านี้ ผมบอกเลยเดี๋ยวเจอผมแน่แต่ตอนเนี้ยสวนกูอะยังไงติดบ้างไหมอืม กู Pongpitak ตัวโดนทุกงานตัวโดนทุกเกมตัวโดนทุก อี พี ถ้าชื่นชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะครับผมถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกสำหรับ Rise Animal ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมหรือว่ามีแบบอะไรที่อยากให้ผมไปเล่นก็สามารถบอกกันได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าน่าจะกลับไป ไอ ดี ตัวเองแล้วเดี๋ยวผมโยกสัตว์โยกอะไรกลับเข้า ไอ ดี ตัวเองด้วยวันนี้ขอบคุณมากไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย เอ้าเอ้าเปิดเทอมแล้วเหรอ ยอดวิวเฮียมากเลยช่วงนี้เด็กๆที่เปิดเทอมกันนะครับเครียดก็มาดูคลิปช่อง F Pongpitak ได้นะครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย